ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์สัปดาห์นี้ เป็นสัปดาห์แห่งความรัก ผมก็จะพูดคุยเรื่องกุหลาบ ซึ่งหลายท่านอาจจะได้ฟังมาทาง Facebook บ้าง YouTube บ้าง นะฮะ หรือแม้กระทั่งทางวิทยุบ้าง ที่ผมได้คุยให้ฟังไปแล้ว ก็มาบันทึกไว้ตรงนี้เพื่อให้ท่านผู้ฟังนั้น ได้ยินได้ฟังแล้วก็จะได้ทบทวนนะฟังแล้วฟังอีกได้นะครับ แล้วคุยกันมาถึง การปลูกกุหลาบ ตัดดอกเราปลูกกุหลาบเป็นไม้กระถางและ เราพูดถึงเรื่องของการขยายพันธุ์โดยการปักชำโดยการ ตอนและโดยการติดตา ทีนี้เวลาปลูกกุหลาบเนี่ยหลายแห่งในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาก็ เรียกว่ามีการเกษตรแบบที่เรียกว่าเกษตรเพื่อการท่องเที่ยว หลายคนก็อาจจะเอากุหลาบไปเป็นพืช ประธานหรือว่าพืชหลัก ก็หมายความว่า คนที่ไป นะที่ บ้านเราหรือสวนเราหรือสถานประกอบการของเราจะเป็นร้านอาหารนะหรือว่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวที่เราเรียกว่าระบบเกษตรเพื่อการท่องเที่ยว นะครับถ้าท่านปลูกกุหลาบได้สวยงามจริงๆ ก็จะดึงดูดใจผู้คน นั่นก็หมายความว่ามันก็อยู่ที่สายพันธุ์กุหลาบที่เราจะเลือกมาเพราะว่ากุหลาบในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับสายพันธุ์มันมีตั้งแต่ดอกสีม่วงดอกสีแดงดอกสีชมพูดอกสีขาว นะแล้วก็ อีกมากมายนะครับลักษณะกลีบดอกดอกเล็กดอกใหญ่ นะครับไปจนกระทั่งถึงดอกจิ้วที่เขาเรียกว่ากุหลาบหนูนะดอกเล็กกว่าดอกมะลิซะอีกอย่างนั้น ก็เป็นเสน่ห์ของกุหลาบและบางคนเขาก็ทำเป็นซุ้มเขาเรียกว่ากุหลาบ เลื้อยเขาเอากุหลาบเลื้อยกุหลาบทุกต้นมันไม่ได้เลื้อยนะครับกุหลาบบางต้นมันก็เป็นกุหลาบต้นแต่ถ้ากุหลาบเลื้อยมันก็จะเลื้อยทอดยอด ขึ้นไปตามซุ้มได้ นะฮะเพราะฉะนั้นความหลากหลายของกุหลาบนี่เองจึงเป็นเสน่ห์แห่งความรักที่มันมีหลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับ ทีนี้เวลาจัดสวน นะฮะ ถ้าเผื่อว่าบางคนเขาจัดสวนเก่ง บางบริเวณเนี่ย เขาก็ให้ดูว่าแปลกหูแปลกตาไป เขาก็เอากุหลาบที่เรียกว่ากุหลาบ Tree Rose Tree ตัวนี้ ไม่ใช่ Tree ที่แปลว่า3นะ TREE นะครับก็คือ Tree ที่แปลว่าต้นไม้ หรือบางคนจะเรียกว่ากุหลาบต้น แบบนี้เวลาเขาผลิต เขาก็จะไปหากุหลาบตอป่า กุหลาบตอป่านั้น ดอกอาจจะไม่งดงามมากแต่ว่า มันมีความทนทรหดดีแล้วก็ลำต้นใหญ่ ก็ปักชำลงไปในกระถางหรือในภาชนะปลูก แล้วก็ให้สูงขึ้นมาสักประมาณ1เมตร ต่อจากนั้นก็ ให้แตกกิ่งก้านสาขาออกมา แล้วก็เอากุหลาบพันธุ์ดี สีสันสวยงามหลากหลายสี เอาไปติดตาในกิ่งแต่ละกิ่ง ก็หมายความว่าเวลาเราไปลงปลูก ในมันก็จะเหมือนต้นไม้หนึ่งต้น ที่จะออกดอกมาเป็นช่อ นะฮะยอดออกมา เป็นเหมือนต้นไม้หนึ่งต้น และก็มีสีสันหลากหลายแต่ต้องย้ำว่าเวลาท่านไปปลูกถ้าไปปลูกกับในสนามหญ้า ท่านต้องเฉาะหญ้าอย่าให้หญ้านั้นเข้ามารบกวนแล้วดินผสมกุหลาบ ต้องซุยฟูอุ้มน้ำระบายน้ำดี นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกกุหลาบ Tree Rose เวลาจัดสวนกุหลาบพวกนี้มีความสูงก็อาจจะอยู่แนวด้านหลัง ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นกุหลาบ ที่เป็นปลูกเป็นกุหลาบต้นเตี้ยๆเพราะฉะนั้นหลักการจัดสวนก็อะไรอยู่สูง ก็อยู่ด้านหลัง อะไรเตี้ยก็อยู่ด้านหน้าถ้าเผื่อท่านจะเอากระถางมาเรียงก็ต้องมีการหนุนกระถางให้มันสูงต่ำไม่เท่ากัน แต่ถ้าในกรณีพื้นที่ตรงนั้นเป็นวงเวียนเป็นวงกลม นะเป็นวงเวียนเป็นวงกลม ไอ้อย่างนี้ไม่ต้องจัดระดับเลยครับระดับเท่ากันหมดเพราะว่าคนจะเดินมองมาในทุกมุม นะฮะแต่ย้ำว่า จะต้องเป็นที่แดดจัด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ ผู้คนส่วนใหญ่บางทีก็ ไม่ยอมไปดูกุหลาบ เนื่องจากอะไรก็เนื่องจากว่าเขาต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ต้องการแดดจัดเพราะฉะนั้นท่านก็เลือกเวลาดูตอนเช้าตรู่ หรือจะตอนเย็นแดดร่มลมตกแล้ว 4 โมงเย็นไปแล้วก็เป็นช่วงเวลาของการดูกุหลาบ นะครับท่าน ท่านทั้งหลายครับ งั้นผมคุยไปนี่ท่านสนใจไหม ถ้ายังไม่สนใจปลูกเป็นการค้าอาชีพหรือถึงขนาดเอามาทำสวน ลองเอามาปลูกสักต้นสองต้น และลองปลูกแบบเทวดาเลี้ยง คือไม่แตะต้องไม่ทำอะไรเลย และท่านจะพบว่ากุหลาบต้นสองต้นของท่านน่ะ มันจะค่อยๆโทรม แล้วก็ค่อยๆตาย จากการทำร้ายของโรคแมลงศัตรูของกุหลาบ นะครับและถ้ายิ่งปล่อยเทวดาเลี้ยงรดน้ำอย่างเดียวไม่ใส่ปุ๋ยจบเลย กุหลาบตอนต้นเล็กเราก็เอาปุ๋ยสูตรเสมอ นะ แล้วก็ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ทางดินหรือจะฉีดพ่นธาตุอาหารเสริมอาหารรองทางใบอย่างเฟเตรอนคอมบิอย่างเงี้ยนะฉีดเข้าไป นะครับ อย่างนี้ก็จะงาม พอต้นงามใบงาม มีการดูแลโรคแมลง ตอนช่วงจะบังคับให้กุหลาบออกดอกเราก็ปรับไปใช้สูตร12 24 12ถ้าเป็นปุ๋ยทางใบก็ให้15 30 15นะครับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเร่งดอก แต่พอเวลาตอนที่เราตัด ก้านดอกกุหลาบ ถ้าสมมติท่านเป็นกุหลาบตัดดอกนะครับ เราก็ฟื้นฟู เอาสูตรเสมอมาใส่อีก และตอนไหนจะทำดอกเร่งดอกเราก็เอา12 24 12ใช้แบบนี้แหละครับท่านพี่น้องทั้งหลาย นะครับ นี่ก็เป็นอาชีพได้เลยนะ นี่บางคนบอกโอ้ที่ไม่เยอะ บางคนก็บอกว่าไอ้ความชอบของคนมันไม่เท่ากัน ท่านดูดิครับ บางคนมีแฟนบอกไม่ได้แฟนผมนั้นต้องตัวใหญ่ๆบึกๆล่ำๆอ้วนๆชอบคนอ้วนนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบ แต่บางคนก็บอกไม่ได้ของผมนี่ ต้องสูงโปร่ง ขาต้องเรียวขาต้องสวยอย่างอื่นไม่สวยไม่เป็นไรขอให้ขาสวยอย่างเดียว <laughs> ก็มีบางคนก็ชอบแบบนั้นแต่บางคนบอกเฮ้ยชอบคนตัวเล็กๆนะตัวเล็กๆน่ารักน่ารักดูเป็นเด็กๆเนี่ย เด็กอยู่เสมออย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่ความชอบ กุหลาบก็เหมือนกัน บางคนชอบกุหลาบเลื้อย บางคนชอบกุหลาบต้นใบใหญ่ต้นใหญ่ดอกใหญ่ บางคนชอบกุหลาบ กระถางเล็กๆเนี่ยกระถางแค่ ท่านเอามือมีนิ้ว5นิ้วมาห่อมือเนี่ยกระถางแค่เนี้ย เขาก็เรียกว่ากุหลาบหนู กุหลาบหนู ใบเล็ก ดอกเล็กนิดเดียว นะมีหลากหลายสี และ ราคาต่อต้นแพงครับ ต้นหนึ่งเขาขายกัน 50-60 บาท หรือบางต้นมีเป็นร้อยครับ นะเวลาเข้าไปปลูก คนที่มีออฟฟิศ อยู่ใกล้กับ หน้าต่างมีแสง เขาก็ เอาไปปลูก ตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานเขาก็ได้บรรยากาศแห่งความรักเพราะฉะนั้น ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าท่านจะปลูกกุหลาบให้รอด ไม่ใส่ปุ๋ย ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ใช้ ยาป้องกันกำจัดเชื้อรา กุหลาบของท่านไม่รอดแน่ไม่ต้องปลูก แต่ใช้แล้ว ไม่เกิดอันตรายกับท่าน นะฮะกุหลาบของท่านก็จะเจริญเติบโตงอกงามสวยสด ได้อย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้น ลอง ซื้อกุหลาบ มาแบบเทวดาเลี้ยง ดูเขา แล้วก็จะได้เห็นว่าโรคแมลงศัตรูนั้น มีหลากหลายชนิดซึ่งผมจะได้คุยให้ท่านได้ฟังในโอกาสต่อไปนี้นะครับท่านผู้ฟังสงสัยเพิ่มเติมก็ ส่งจดหมายถึง ทิดบ้วนบางประมะตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140หรือถ้าจะส่งไลน์ก็ @BUAN 2494นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน